นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาปสวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่าน ดวงชะตาของคุณประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 มาแล้วนะคะ ครูก็จะใช้วิชาเลข7ตัว4ฐาน เช่นเดิมเป็นการชะตาในการเปิดดวงชะตาของคุณนะคะ ว่าคุณจะได้รหัสอะไรนะคะ มาดูกัน 3 นะคะ เอ้า 3 อันนี้เกลี่ยไปแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ3 3 3 3 4 นะคะ เลขเด่นของคุณก็คือ 3 3 4 ในวันนี้นะคะ3 3 4 4 4 5 นะคะ 5 5 6 6 6 7 7 7 1 1 1 2 2 2 3ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูเรื่องของทางด้านการงานของคุณกันก่อน การงานของคุณเป็นดาวพระศุกร์นะคะ กัมมพันธุปิตานะฐานเป็น 16 โสรสว้าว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 นะคะครูต้องว้าวว้าวว้าวเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะคะ มีโอกาสในเรื่องของทางด้านการงานที่เป็นไปในที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการงานเป็นดาวพระศุกร์นะคะ การงานมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสทางด้านการเงินด้วยเช่นกัน เพราะดาวศุกร์หมายถึงเงินได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็สัมพันธ์ถึงพันธุ พันธุก็หมายถึงองค์กรที่ทำงานของคุณนะคะ แล้วก็ ปิตาเจ้านายหรือว่าคำพูดคำจาของคุณนะคะ ที่จะทำงานยิ่งเป็นสายตรงในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความสวยความงามเสื้อผ้าน้ำหอมอะไรนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการงานที่ในวันนี้ราบรื่นและมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะแต่ในสิ่งหนึ่งถ้าสมมติว่าครูต้องใช้คำว่าสมมุตินะคะ ครูแยกพอดีครูแยกดาว ครูแยกดาว 16อ่ะ1กับ6แยก1ไปที่พยายะนะคะ1ไปที่พยายะอรินะคะ ไปสัมพันธ์ถึงโภคาที่นี้ว่า สมมุตินะคะ ว่ามันมีในเรื่องของการอุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะคะ แต่คุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดีจากความการช่วยเหลือของเจ้านายและลูกน้องของคุณ เพราะว่าพยายะสัมพันธ์ถึงดาวจันทร์เป็นกำลังนะอาทิตย์นะคะ ฐานพระจันทร์จันทร์ชี้ไปที่ ทาสานะคะปัตตนิมัชชิมามาช่วยลดทอนในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ถ้าหากว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในวันนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นจากการช่วยเหลือของ ผู้อื่นนะคะเพราะว่า ตรงนี้คุณมองว่าลูกน้องก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะไม่เสียนะคะเพราะว่า ลูกน้องหมายถึงทาสานะคะเป็นดาวจันทร์เนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะลูกน้องที่เป็นผู้หญิงแล้วกันนะคะก็เป็นปัตตนิเป็นมัชชิมาแล้วก็ฐานเป็นพระพุทธพระพุทธไปไหนพระพุทธเล็กก็ไปที่กระดุมพระ นะคะสักครู่นะ เป็นมรณะนะกระดุมพระแล้วก็สัมพันธ์ถึงหินะฉะนั้นประเด็นหนึ่งที่จะมีในเรื่องของปัญหาที่เข้ามาครูก็จะเน้นในเรื่องของคำพูดคำจาแล้วนะคะฉะนั้นถ้าจะทำงานให้ผ่านลุล่วงไปด้วยดีข้อมูลต้องแน่นด้วยนะคะเอกสารสัญญาต้องแน่นคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าพระพุทธเป็นคำพูดคำจาเป็นเอกสารสัญญานะคะเป็นการติดต่อสื่อสารต่างๆสัมพันธ์ถึงทั้งทาสาและทาสีแล้วกันก็นะไม่อยากให้วิตกกังวลอะไรมากมายปริมาณทางด้าน การงานของคุณวันนี้อาจจะมีงานเข้ามาเยอะแล้วก็ติดต่อหลายฝ่ายประสานงานหลายฝั่งไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่หุ้นส่วนสัญญาของคุณก็ได้นะคะก็อาจจะ เป็นลูกน้องบริวารนั่นแหละที่คุณจะต้องเขาเรียกบริหารนะคะสั่งงานลงไปให้ข้างล่างคุณจะได้ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยมากนักแต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้ของคนที่ทำงานนะคะเอาละมาดูในส่วนของทางด้านการเงินกันบ้างการเงินของคุณนะคะ จะได้เป็นดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธเป็นกระดุมพระ เดี๋ยวนะกระดุมพระมรณะ หินะ ฐานเป็นพระเสาร์โอ้โหชิ่งไปเยอะนะพระเสาร์เป็นที่ลาภปุตตะมาตาแล้วก็มาเชื่อมโยงเป็นฐานของทาสีนะคะ ตนุแล้วก็อัตตะฉะนั้นในการเงินของคุณวันนี้เงินเข้ามาก็จะออกไปนะคะเงินอาจจะ ออกไปจาก ลูกน้องบริวารก็ได้ในการจับจ่ายใช้สอยของคุณในวันนี้ที่ต้องแบบไปบริหารทางด้าน การเงินการดูแลนะคะของตัวของคุณและผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันและที่สำคัญมันเป็นหินะนะคะหินะคุณอาจจะไปตกปากรับคำกับคนอื่นไว้ว่าจะช่วยว่าจะดูแลอาจสุดท้ายวันนี้เขามาถามวันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ากระดุมพระมันเป็นมรณะมันสัมพันธ์ทั้งตัวความคิดและการกระทำของคุณไปสัมพันธ์ถึงนะคะ ทั้งทาสีนะคะทาสีของคุณแล้วก็ นั่นแหละลูกน้องบริวารสัมพันธ์ถึงปุตตะอะไรด้วยนะคะเงินมันมีเข้ามาแหละเป็นลาภะนะคะเพราะว่า ตรงในส่วนของฐานของทาสีเป็นพระเสาร์พระเสาร์ชื่อไปที่ลาภะปุตตะนะคะคุณก็มีโอกาสในเรื่องของทางด้านการเงินแต่ว่าการเงินที่จะเข้ามามันก็ด้วยเงินอาจจะเป็นเงินเก่าเงินเก็บที่คุณมีเข้ามาก็ได้แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการเบิกเงินเก่าเงินก้อนสุดท้ายอะไรเอามาใช้ในเรื่องของทางด้าน การดูแลผู้อื่น หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนการศึกษาลงคอร์สอะไรก็ได้ เพราะว่าปุตตะหมายถึงการเรียนการศึกษา และถ้าใครที่อยากจะเสี่ยงลงทุนอะไรในวันนี้นะคะ วันนี้จริงๆแล้วไม่เหมาะในเรื่องของการเสี่ยงลงทุนอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่า ปุตตะของคุณเป็นดาวพระเสาร์นะ ปุตตะนี่หมายถึงการเสี่ยงการลงทุนได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันสัมพันธ์ถึงนะคะภพมรณะ ฉะนั้นก็ในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนอะไรนี้อย่าทุ่มไปเยอะนะคะ คิดดีๆ คิดให้รอบคอบก่อน มาดูในส่วนของทางด้านสุขภาพร่างกายของคุณเป็นดาวพระอาทิตย์อริและพยายะเสียทั้ง2ภพเลยอาทิตย์นะ หมายถึงเลือดความดันสูงนะคะ เลือดสายตานะคะ และเป็นในเรื่องของสมองได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเป็นในเรื่องของความร้อนในร่างกายก็ต้องเช็คดูดีๆด้วยนะคะ อย่าไปตากแดดจัดอาจจะเป็นฮีทสโตรกอะไรอย่างนี้นะคะ และดาวพระพุธเสียถึง2ดวงนะคะ อยู่หินะแล้วก็มรณะ ฉะนั้นเรื่องของกระเพาะลำไส้นะคะ ในเรื่องของ ปากคอนะคะ ร้อนในอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าอาทิตย์มันเสีย อาทิตย์คือความร้อน ร้อนในที่ปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ดื่มน้ำเยอะๆด้วยในวันนี้นะคะ ถ้าดูดีๆแล้วในเรื่องของความดันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสอยู่ที่แบบความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านความรัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่กันก่อน ปัตตานีเป็นดาวจันทร์นะคะ ปัตตนิ ทาสามัชฌิมา นะคะ ทาสาชิ่งไปที่มรณะ กระดุมพระและหินะ วันนี้คนที่มีคู่ของคนรักก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การแง่การงอนกันเฉยๆ ต้องเท่าที่ครูมองนะ การแง่การงอนกันทะเลาะกัน อุ้ยด่ากันกระจุยกระจายนู่นนี่นี่ไม่เอาละจะไปแล้วนะคะ บางคนนี่คือโกรธกันไปคนละทิศคนละทางอยู่กันที่คนละที่คนละทาง แต่สุดท้ายแล้วก็ ขาดการติดต่อกันไม่ได้เลย อดใจไม่ได้ที่ต้องติดต่อกันมานะคะ อยากรู้อยากเห็นแอบสืบแอบส่องกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดาวพุธคือการติดต่อสื่อสารนะ ทีนี้มันจะมีการขาดการติดต่อสื่อสาร แต่ว่ามันมีคู่นะคะ ปัตตานีถ้าลากลงแล้วนั้นเป็นได้ฐานกำลังของพระเสาร์ ได้ฐานเป็นพระเสาร์เล็ก นั้น จันทร์เสาร์มันคู่ระทุกระทมขมขื่นเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะ ทรมานรักกันอยู่อะนะคะ ถ้าไม่รักก็จะทรมานได้ไง ถ้าไม่รักไปกันแล้ว แต่ยังรักกันอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระเสาร์สัมพันธ์ถึงลาภะแล้วก็ปุตตะด้วยนะคะ อาจจะบางคู่บางคนก็คือมีลูกด้วยกัน อาจจะต้องนะคะ มีบ่วงมีห่วงที่ต้องดูแลกันต่อไป อาจจะทะเลาะกัน อยู่กันคนละที่คนละทาง หรือบางกรณีนะคะ ดาวจันทร์สัมพันธ์ถึงฐานของพยายะนะคะ กำลังของ พระอาทิตย์ที่อยู่ในภพพยายะเนี่ยมีกำลังของพระจันทร์ด้วย นั้นหมายถึงบางคู่บางคนอยู่ห่างกันด้วยการเจ็บป่วยก็ได้ หรือมีอุปสรรคปัญหานะคะ ที่จะติดต่อสื่อสารกันอาจจะกักตัวอยู่กันคนละที่คนละทางก็ได้นะคะ อาจจะมีความเจ็บป่วยนะคะที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงเวลานี้มาดูในส่วนของคนโสดคนโสดเป็นดาวนะคะปุตตะเป็นดาวพระเสาร์ปุตตะลาภะนะคะมาตา ฐานเป็นกำลังของ พระฤหัสสัมพันธ์ถึงสุภะ สหัชชะแล้วก็ธนังนะคะ ปุตตะความรักของบางคนสัมพันธ์ถึงมรณะปตุมภะด้วยเช่นจันทินะด้วยอะไปกันเยอะดาวชิ่งเยอะมากเลย <laughs> ดาวชิ่งเยอะมากเอาละมานิดนึงนะคะค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ปุตตะเป็นลาภะความรักของคุณวันนี้มีโอกาสดีที่จะเข้ามาแต่อาจจะเป็นรักเก่ารักเดิมเพราะสัมพันธ์ถึงมรณะด้วยนะคะและยิ่งปุตตะเป็นดาวเสาร์นะอาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมย้อนกลับคืนมานะคะ และในอีกกรณีหนึ่งก็คือความรักคนที่คุณไปแอบรักแอบชอบอาจจะเป็นคนที่นะคะ มีเจ้าเข้าเจ้าของได้เจ้าเข้าเจ้าของไม่ใช่เขา เจ้าเข้าเจ้าของได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าไปสัมพันธ์ถึงทาสีเป็นเรื่องของบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่อาจจะ ไม่ได้จบกันกับคนนั้นแล้วก็มาคุยกับคุณต่ออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า เขาจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยเพราะว่าปุตตะสัมพันธ์ถึงมรณะแล้วก็สัมพันธ์ถึงสุภะด้วยนะแต่ว่าเช็คดูดีๆด้วยละกันเพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นนั่นแหละมี คือดาวพระเสาร์ยังไงก็มีอุปสรรคเป็นปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือพัดภาคอะไรหรือว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของ อะไรติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือว่าถูกอกถูกใจกันอยู่แต่ว่าเขาก็อาจจะ ยังไม่สามารถที่จะมาเจอคุณในวันนี้อาจจะอยู่ห่างกันหรือบางคนก็คือเลิกการติดต่อตัดการติดต่อเพราะว่าเป็นดาวพระเสาร์นะคะไม่คุยละมีคนอื่นอยู่ใช่ไหมก็ไม่คุยละอะไรประมาณแบบนี้ก็ได้ทำตัวสันโดษเป็นดาวพระเสาร์นั่นเองนะคะสำหรับ คนโสดในวันนี้เลขเด่นของคุณก็คือ334นะดูไว้เป็นไกด์ไลน์ดูไว้เป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะที่รักของครูอย่าไปซีเรียสอย่าไปจันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตในวันพรุ่งนี้จะได้ตามกันทันนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ติดตามช่องครูดาว All Around You เป็นคลิปความรักนะคะอย่างเดียวเป็นการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ เป็นรายเดือนแต่ละราศีนะฝากอีกช่องนึงแล้วก็ฝากเพจ Facebook ของครูก็คือเพจครูดาว All Around You แล้วก็เพจรู้ดวงรายวันของครูด้วยนะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังมีความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไป เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้การงานรุ่งเรืองการเงินไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวกับครูก็ติดต่อ ID Line สอบถามจองคิวดูดวงเพิ่มเติมกับครูได้รายละเอียดอยู่ข้างล่างใต้คลิปนี้แล้วขอให้โชคดีขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย